สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาทดสอบรองเท้าแตะวิ่งยี่ห้อ Gambol รุ่น GM สี่หนึ่งหนึ่งสามสี่ นะครับ พอดีวันนี้ถือว่าอากาศนี่เหมาะมากเลยกับการใส่รองเท้าแตะวิ่งนะครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับการวิ่งจ็อกกิ้งเพลินๆนะครับแถวๆบ้านนะฮะหรือว่าจะไปแข่งจริงจังบนสนามก็ได้นะครับ ก็เห็นเขาวิ่งกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า โล สิบ โล หรือจนระยะ ร้อยกิโลนะครับ ก็เห็นมาแล้วนะครับสำหรับรองเท้าแตะนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ในช่องทางร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็ราคารู้สึกว่าจะไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะครับ ในตอนนี้ส่วนตัวผมแล้วไม่ได้ขายนะ มารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับรองเท้าแตะวิ่งนี้ข้อดีของเขาก็คือมันง่ายนะครับ ง่ายในการที่จะใส่นะครับ แล้วก็การดูแลรักษาต่างๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องดูแลอะไรกันมากนะครับ ราคาก็ถูกนะฮะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เคยใส่จะลองใส่เป็นถุงเท้าก่อนก็ได้ครับ ในการที่จะวิ่งกับรองเท้าแตะคู่นี้นะครับ หรือถ้าชินแล้วจะถอดถุงเท้าก็ตามสะดวกเลยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันอย่างที่บอกนะฮะมันง่ายแล้วก็ไปได้ทุกสภาพผิวนะครับ หรือแม้จะวิ่งตอนที่ฝนตกพรำๆก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของพื้นที่จะหลุดออกมาแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคู่ของรองเท้าที่เอาไว้พิจารณาในการที่จะสวมใส่วิ่งเพื่อออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของรองเท้าแตะวิ่งนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับนักวิ่งที่สนใจรองเท้าแตะวิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าเอะจะลองไม่ลองดีนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ